ตองแกใส่ชุดเนี้ยก็สวยเหมือนกันนะลูก
ใช่ไหมคะแม่
กลับมาแล้วค่ะ ตอง ชุดสวยดีนะ ว่าแต่ ชุดนี้มัน ชุดฉันไม่ใช่เหรอ
ชุดของแกอะไร นี่มันชุดที่แม่ซื้อให้ฉัน ใครบอกว่าเป็นชุดของแก
นั่นนะสิก็แค่ชุดเหมือนกันเฉยๆเนี่ยไม่ใช่ของแกซะหน่อย อ๋อฉันลืมบอกไปวันนี้ลูกสาวฉันจะอยู่ทานข้าวเย็นที่นี่นะแกก็ทำกับข้าวเพิ่มด้วยละกัน
ค่ะ
สวยดีนะลูกขับผิวเชียว เออ ไม่ นี่แกไม่ได้อยู่ห้องครัวทำกับข้าวหรอกเหรอ
แล้วนี่ทั้งสองคน จะเข้ามาทำอะไรที่ห้องมายอีกคะ
ก็นี่มันบ้านพี่ชายฉันนี่ ฉันจะไปไหนจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉันหรือเปล่า ทำไมต้องบอกแกด้วย
นั่นนะสิ ลูกสาวฉันน่ะเขาเดินทางมาเหนื่อยๆฉันก็เลยพาเขามาพักห้องเนี้ยมันจะทำไม
นี่จะทำอะไรเนี่ย
ชุดนี้มันชุดฉันไม่ใช่หรือไง แม่ฉันซื้อให้ฉันฉันไม่มีทางลืมมันอยู่แล้ว และที่สภาพห้องฉันเป็นแบบนี้เนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าแม่กับแก เข้ามารื้อห้องหรือไง ชุดของฉันเอาไปใส่ได้ยังไง
อะไร นี่ชุดแกเหรอ ฉันไม่เห็นจะรู้เลย ก็ฉันใส่แล้วมันสวยอะ แกก็ให้ฉันละกัน แกไม่ได้ใช้แล้วนี่
ก็นั่นน่ะสินะก็ลูกสาวฉันไม่รู้นี่ว่าชุดของใครน่ะ จริงๆแล้วแกก็ไม่ได้ใส่หลายปีแล้วนี่ไมค์เพราะตั้งแต่แกมีลูกน่ะแกก็ทั้งอ้วนทั้งลงพุงทั้งขาใหญ่ ใส่ยังไงมันก็ไม่สวยอ่ะ ในขณะที่ลูกสาวฉันน่ะใส่แล้วทั้งสวยทั้งดูดียังไงก็เหมาะกับเขามากกว่าแกแกก็ยกให้เขาไปสิ
แต่
นี่ถ้าเกิดตาบิ๊กกลับมาเมื่อไหร่แล้วก็เดี๋ยวฉันจะบอกตาบิ๊กซื้อให้แกแล้วกัน ไปทำข้าวได้แล้วไป
แม่คะ ตอง กับข้าวเสร็จแล้วนะคะมากินข้าวค่ะ
เรียบร้อยแล้วสวยมากเลยนะลูก
อะไร แม่คะ ตอง แม่คะ ตองแม่คะตอง แม่คะ
เออ ไม่ กับข้าวเสร็จแล้วเหรอลูก ไปติดต่อกินข้าวกันมานะ กินเยอะๆนะลูก
ค่ะ
แม่คะ นี่แม่เห็นสร้อยข้อมือไม้ไหมคะ ที่เป็นของมั่นของไม้มันหายไปไหนคะแม่
ก็ฉันเห็นว่าแกกับตาบิ๊กน่ะไม่ได้เตรียมของขวัญวันเกิดให้ยายตองไง ฉันก็เลยไปเอาในเก๊ของแกน่ะมาให้ลูกสาวฉันก็แค่นั้นน่ะ นี่มายแกน่ะเป็นลูกสะใภ้ฉันนะ ถ้าเกิดว่าแกไม่ให้ความสำคัญกับน้องผัวเนี่ย มันจะดูไม่ดีนะ แต่ก็ยังว่านั่นแหละ ต่อให้แกเตรียมของขวัญไว้แล้วฉันก็ยังจะขอสร้อยข้อมือเส้นเนี้ยให้กับยายตองอยู่ดี
ใช่ เพราะว่าฉันอยากได้อะไรเนี่ยฉันก็ต้องได้ และอีกอย่างนะ สร้อยอันเนี้ยเนี่ยมันก็เป็นของครอบครัวฉัน มันก็เหมือนกับตัวแทนพี่ชายฉันนั่นแหละเพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าพี่ชายฉันอยู่เนี่ยเขาจะต้องซื้อได้ดีกว่าสร้อยเส้นนี้แน่แล้วก็แพงกว่าด้วย แกนี่ฉันจะบอกให้นะว่าฉันกำลังช่วยแกประหยัดอยู่ไม่ดีใจเหรอ
งั้นฉันก็ต้องขอบคุณแกงั้นเหรอฮะ
ก็ใช่นะสิ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกนะแกไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกเพราะว่าฉันใจดีอยู่แล้วใช่ไหมคะแม่
ใช่จ้ะลูก
ประหยัดเหรอ ตลก งั้นเอาเป็นว่า แกไม่ต้องช่วยฉันประหยัดแล้วต่อไปเนี่ย เดี๋ยวฉันจะเอาของขวัญชิ้นใหญ่มาให้แกเอง
ไม่ไปสนใจเถอะลูกกินข้าวดีกว่า นี่มายแกทำอะไรของแกเนี่ย
ทำอะไรอะคะ ก็นี่ไงคะ ลูกสาวของแม่เนี่ยชอบหยิบของของคนอื่นไปไม่ใช่หรือไงคะ แม่ก็เอามาให้แล้วนี่ไง
นี่มาย นี่มันเป็นเสื้อผ้าฉันที่ตาบิ๊กซื้อให้นี่แกมาโยนได้ยังไง
นี่แกทำบ้าอะไรเนี่ยเป็นบ้าไปแล้วหรือไงฮะเอาของคนอื่นเขาไม่โยนได้ยังไง
ที่อย่างนี้เนี่ยมาด่าว่าฉันเป็นบ้างั้นเหรอ แกเองก็เหมือนกันนี่เวลาแกทำกับของของฉันล่ะ นี่ตอง แกเองก็ควรจะรู้นะว่าอะไรสมควรทำหรือไม่สมควรทำเพราะแกเองก็มีการศึกษา แต่น่าเสียดาย เพราะพ่อแม่แกเนี่ยคงจะเลี้ยงดูแกมาได้ไม่ดีพอและถึงแม้ว่าแกเนี่ยจะเป็นน้องสาวของสามีฉัน แต่แกก็ไม่ใช่ครอบครัวของฉันอยู่ดี เข้าใจไหม
ยายมายมันจะไม่ใช่ครอบครัวได้ยังไงนี่เมื่อยายตองเป็นลูกสาวฉันอ่ะก็เท่ากับว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะสิ
ใช่ แม่คะจัดการให้ตองด้วยนะคะมันเอาของแม่มาโยนด้วยเนี่ย
ก็นี่ไง ของขวัญวันเกิดแกที่ฉันเตรียมเอาไว้ให้ชิ้นใหญ่พอไหมล่ะ ของที่แกเคยเอาของฉันไปแล้วก็ของของแม่แก ทั้งหมดเนี่ย เอาออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
นี่มายแกกล้าไล่ฉันเหรอ ได้ ฉันจะไปฟ้องตาบิ๊ก
เอาสิคะอยากจะไปฟ้องเนี่ยก็เอาเลยค่ะและถ้าเกิดพี่บิ๊กเขามามีปัญหากับมายอีกคนนึงเนี่ย แม่ก็เอาลูกชายตัวเองกลับไปด้วยเลยไม่ต้องมีใครอยู่ที่บ้านหลังนี้อีกต่อไปแล้ว แกมาเก็บของของแกไป แม่เองก็เหมือนกันออกไปจากบ้านมายได้แล้วอย่าให้มายต้องพูดซ้ำสองค่ะ
นี่ไหมนี่ไหม มาเก็บสิ
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ไม่มีสิทธิ์ลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของใครทั้งนั้น